กราบสวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีกันวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดการตามหาตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ อากาศฟ้ามืดพี่น้องฝนตกบ่เมื่อคืนนี่ฝนตกตกบ่แห้งพี่น้องมีแต่ลมเนาะค่ะลมแห้งมากเลยนะคะตอนนี้ฟ้ากำลังตีขึ้นมาแบบ เป็นก้อนเมฆขาว อ่าออกอมเหลืองนิดๆเนาะค่ะลมพี่น้อง อ่าสัญลักษณ์ลมมาแล้วเนาะค่ะ อ่าแล้วก็มีเมฆลอยอยู่เทิงๆก้อนเมฆขาวๆเป็นก้อนเป็นก้อนเลยพี่น้อง ค่ะตกโหลดค่ะว่าแต่อย่าล่มเนาะพี่น้องว่าบ่ อาย่านเมื่อคืนนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยอยู่ทงหน้าแดนแดซะเหรอ อ่าย่านลมลมแห้งมากเลยเนาะค่ะลมแห้งมากเลย เป็นตาย้านฝนก็มีบ้างอยู่ค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นลมเนาะค่ะ จะเป็นลมแต่ว่าตกโลดมันฮอดยามตกแล้วเนาะค่ะ อาจสิได้หว่านปุ๋ยข้าวเนี่ยพี่น้องบ่ทันได้หว่านปุ๋ยจักเที่ยเนาะค่ะเนื่องจากว่ามันบ่มีน้ำพี่น้อง มันตกมามันก็บ่พอได้น้ำได้ตอนเนาะค่ะ เป็นจั่งใดค่ะผลรัฐบาลไทยเมื่อวานนี่เนาะค่ะ รัฐบาลไทย อ่าฟันไปที่หกเก้าเลขฝันของเฮาหลุดงวดที่หกบ่ได้พี่น้องต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี พี่น้องเด้อค่ะ บ่ได้อ่าได้มาส่ำนี้ก็ถือว่าเพิ่นให้คักแล้วเนาะค่ะหางวดเนาะ ค่ะแอดขอเพิ่นหลายโพดแต่ใดบุพี่น้องเนาะถ้าสามงวดติดมันบ่มันบ่ได้ไปไกลขนาดนั้นเลยเนาะค่ะดวงวาสนาแอดมันไปบ่ได้ฮอดพุ่นพี่น้อง เอาเริ่มนับหนึ่งใหม่เนาะค่ะเริ่มนับหนึ่งใหม่ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี พี่น้องผู้ที่ ซักกระเทียมใส่หกเก้าก็แล้วกันแอดขีดเส้นใต้ให้เลยแอดมันมากเนาะค่ะ มันว่าต้องมีหกแน่นอนแต่สูตรเรามันไม่มันมันคนละสูตรพี่น้อง มันก็เลยบ่ได้จับหกเนาะค่ะ มันคนละสูตรกัน สูตรเด่นบนของเฮาติดหก เกือบทุกสูตรเลยค่ะสูตรหลักหน่วยนะคะหลักสิบคือกันเนาะค่ะ สูตรหลักสิบหลักหน่วยเดี๋ยวแอดจะคัดสูตรหลักสิบออกมาให้นำเด้อค่ะ เนื่องจากว่า แอดคัดหลักหน่วยมาแล้วเฮ็ดไล่ๆกันพี่น้องหลักสิบเดินอยู่หลายสูตรเมื่อวานเนาะค่ะ งวดนี้มีชนกันอีกพี่น้อง หลังจากที่หลักหน่วย แอดไปเน้นตั้งหกกับเก้า หลักเลขเจ็ดก็ชนอยู่หลายสูตรที่หลักหน่วยบนบ่มักพี่น้อง นี่ล่ะแอดถึงบอกให้พี่น้องฟังว่า มันขึ้นอยู่ มันเกี่ยวอยู่ตรงที่ว่าตอนแอดจับเนาะค่ะเลือกจับแต่สูตรบ่เข้า พี่น้อง บัดนี้แอดเลยสิใส่สูตรว่า เอาลงให้พี่น้องเลือกเอาเนาะค่ะ แต่ชุดเต็ม จะลองจับฝืนดวงสูตรเก่าอยู่ค่ะ เพราะว่าสูตรหลักหน่วยที่เดินยาวๆสิบสี่งวดหลุดงวดเดียวพี่น้อง ถึงมันจะหลายตัวแต่เฮาก็สามารถที่เอาเป็นแนวทางไปเบิ่งกับอาจารย์ใหญ่ๆที่เพิ่นเคยให้เข้า ที่พี่น้องตามเพิ่นอยู่แล้วนั่น ถ้าสูตรของเฮายังบ่หลุด งวดว่างหันชนกันอยู่ที่ หก เจ็ด เก้า แอดเน้นไปที่หกกับเก้าส่วนใหญ่ไปที่เลขเก้าเลยล่ะ จับใส่สูตรน้องตาอยู่ค่ะ แต่น้องตาบ่มีหลักสิบหกแค่นั้นก็สั่นกับเขาเป้งเลยล่ะค่ะ น้องตาบ่มีสูตรหลักสิบหกเนาะค่ะ ตามกันต่อพี่น้อง เมื่อคืนนี่ก็ไปเก็บตกเล่าพัฒนา ที่เจ็ดหกหกเจ็ดเนาะค่ะ ไปชนเลขอันเพิ่นอีกพี่น้องเอ้ยจะเป็นคักแน่เนาะค่ะ เพิ่นก็อันถือกุบาทเด้ค่ะ อันสองแปดหกเจ็ดเนาะ แปดสองไปออกข้างหน้าซื่อๆเด้ ออกหาโตเนาะก็สั่นก็บนรางเลยล่ะค่ะ ผลรัฐบาลไทยพี่น้อง แปดสองศูนย์ หกเจ็ด ถ้าศูนย์ไปอยู่แทนตำแหน่งเลขแปดพี่น้องขึ้นเบิ่งเอาโลด เป็นตาให้พี่ให้น้องได้โชคคือหยังเนาะค่ะเมื่อคืนผลเนาะ เพิ่นจ่ายเครื่องซ้ำพี่น้อง เนื่องจากว่าถูกเลขอันเพิ่นเนาะค่ะ ขออนุญาตบาดค่ำเด้อค่ะพี่น้อง กาแฟผ้าเดินทางเนาะค่ะบ่มีกาแฟก็ไปบ่ได้พี่น้อง สมองก็บ่เปิดขาก็บ่ไป มือจับหยังก็บ่ได้พี่น้อง เขาจะเอิ้นว่ามันติดบ่ เคยได้สารสิ่งนั้นเข้าไปแล้วบ่ทำงานนอกซินิมาเลยพี่น้องถ้าบ่มีสิ่งนั้น คันสิว่าติดกะก็บ่ถึงกับขนาดเวลาเดินทางไปไสมาไสนี่เราบ่ได้ มีเราก็ไปได้อยู่ค่ะ แต่ในอยู่สถานะพร้อมจั่งซี้บ่ได้ดอกค่ะต้อง ร่วมทางกันเดินนำกันเนาะค่ะย่างนำกันกับกาแฟแก้วพิเศษเนาะค่ะ ค่ะไปเบิ่งแนวทางเลยค่ะพี่น้อง อ่านคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อค่ะ ผลมือว่านเนาะค่ะพี่น้อง น้องตาว่างสี่กับแปดเนาะค่ะ น้อยแรกมาก เก้าสี่ห้าสี่หกเข้าบนเข้าล่างเลย สี่หก สี่ห้าเนาะค่ะของน้องต้า ไปน้อยที่สองเนาะค่ะของน้องต้าเข้าบนล่างไปน้อยที่สอง สองเจ็ดศูนย์เจ็ด นะคะน้อยสามเก้าเก้าหนึ่งสี่เก้า พี่บอกสี่เก้าบ่มีเนาะค่ะมีแต่แปดสี่ สี่มาอยู่สามรอบเมื่อวานเนาะค่ะ นะคะ ไปต่อค่ะ ของเซียนเพิ่นว่างสองกับหกพี่น้อง สองกับหกก็หกมา สองมา อ่า ที่รอบปกติเนาะค่ะของเซียนสารคามพี่น้อง ที่รอบปกติเป็นตัวกลับเนาะค่ะ เป็นตัวกลับ สองมาหนึ่งรอบ ประกบคู่ได้ที่สองเจ็ดเจ็ดสองเนาะค่ะ ไปเบื้องของแอดกันนะ อ่า ของแอดว่างเลขติดบนรางไว้ที่ศูนย์หกสองนอยแรกก็มาหก นอยที่สองก็มาสองกับศูนย์ เนาะค่ะ มาทุกมือพี่น้องสามน้อยสามรอบสำหรับของแอดว่างเด่นที่ศูนย์กับเก้าศูนย์เจ็ดไม่มีศูนย์เจ็ด อ่ามีแต่เด่น ไปรอบบีพี่สี่เก้าเข้าเป็นตัวกลับ เนาะค่ะ เก้าหกย่างไปเด่นหอดสามน้อยเมื่อวานเนาะค่ะเนื่องจากว่าที่แอดฝันมือแรกมันไปออกน้อยวีพี่แล้วพี่น้อง แอดก็เอะใจอยู่ดอกว่าสิมาอีกบ่เนาะค่ะสิมาอีกบ่ อันในที่สุดก็ได้คำตอบเนาะค่ะพี่น้องบ่มา แท้ๆเนาะค่ะ ไปตามกันไหมพี่น้องสำหรับเลขฝัน ไปเริ่มขอปูไหมเนาะค่ะอันนี้เลขติดบนล่าง วันนี้ศูนย์หกสอง ศูนย์หกสองไม่ยาวหลายมือแล้วพี่น้องว่าเป็นสิหกเจ็ดมือแล้วบ่ อ่าวิ่งลูดสองกับหกชนกันคนละสูตรจับคู่สองศูนย์สองเจ็ดหกศูนย์หกเจ็ด สามตัวหางเดียวคือหนึ่งสองหกพี่น้องตัดเลนได้ที่หนึ่งหก หนึ่งสอง สองหกหกสองเด้อค่ะ ไปที่ของน้องต้า น้องต้าวันนี้วางที่เจ็ดกับศูนย์ เจ็ดห้าเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์สามศูนย์หนึ่งสามตัวหางเดียวคือเจ็ดศูนย์สี่เนาะค่ะ เอาแล้วค่ะเอาแล้ว อ่าตื่นแล้วเนาะค่ะ อ่าของเซียนสารคามวางเด่นที่สามกับห้า สามหก สามสอง ห้าหก ห้าสอง สามตัวหางเดียวสามห้าสี่ พี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ อ่าเดี๋ยวแอดจะยกกล้องให้แคปเนาะค่ะเดี๋ยวเด็กหน่อยจะห้องแห้งก็เก่าเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> แอดมีหลานหน่อยเนาะค่ะ เสียงเขาได้บ่บ่รู้คือกันถ้าจะว่าความรุนแรงเนาะค่ะ เอาพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ กับสามนอยมัดรวมวันนี้วันที่สิบเจ็ดสิงหาเนาะค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ ขอยุติไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องที่เขามาแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเด้อค่ะพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ